สวัสดีปี๋ใหม่เจ้า วันนี้วันตี้ 14 ต๋อนนี้ยังเงียบกั๋นอยู่ เดี๋ยวรอเตี้ยงๆ บ่ายๆ กิ๋นข้าวตอนแล้ว <laughs> ออกเล่นน้ำกั๋น ลูกบ่าวก็ น้องพลก็กลับมาจากทำงานแล้ว ต๋อนนี้ก่ำลังหลับ เดี๋ยวบ่ายๆ จะปาแม่ขึ้นล่องสักเที่ยว <laughs> แล้วก็ไปอยู่หน้าวัด บอกว่าเวลาแม่จะกลับก็ต้องเอาแม่กลับเลยเน่อ <laughs> เพราะมันฮ้อนเจ้า อยู่ตังนอกบ่ค่อยไหว ต๋อนนี้กับข้าวกับป๋าก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว ต๋อนนี้ก่ำลังหุงข้าวอยู่ ในเตาไฟนี่ก็ค้างเก็บโต๊ะ <laughs> ว่าจะมาหลายวัน สังขารมันก็ล่องทีละน้อยละน้อย ได้เก็บเตื้อน้อยเตื้อน้อย สังขารบ่ค่อยดี <laughs> สังขารมันแก่ละ <laughs> ก็เลยจ๊า สมัยก่อนนะเจ้า ปี๋ใหม่ รุ่นข้าเจ้าก็ยังได้ต๋ำข้าวแป้งอยู่เนาะ วันดาเนาะ วันดาก็เริ่มละ เตรียมละ กวาดบ้านกวาดจอง แล้วก็บ่ายมาไปต๋ำข้าวแป้ง ต๋ำข้าวแป้งตี้อันดอนจืน ปากใต้นะเจ้า ซอยเนี่ย ซอยวัดดอนจืนนะเจ้า ตี้บ้านนั้นอุ๊ยป้อ บ้านนั้น อุ๊ยป้อกับอุ๊ยหยังก่อ ป้อหนานตุ้ยเจ้า บ้านเปิ้นจะมีมอง ถ้าเฮาไปต๋ำข้าวแป้ง เฮาก็ต้องรอคิวกั๋นนะ ตี้เปิ้นไปก่อน เปิ้นก็ได้ต๋ำก่อน ต๋ำข้าวแป้งแล้วก็ปิ๊กมา เอาต๋องเอาหยังไว้แล้วก็ปิ๊กมา ฉีกต๋อง ส่วนมากก็อี่แม่เปิ้นจะเป๋นนั้นคนนวดแป้งเจ้า เป๋นคนกนคนนวด เฮาก็จ้วยเปิ้นห่อ ข้าเจ้าฝีมือบ่ดี ห่อขนมงานฝีมือบ่ได้เลย ห่อขนมก็บ่งาม <laughs> บ่เป๋นทรงเลยเจ้า <laughs> เปิบ <laughs> เปิบ ตึงเปิบตึงเบี้ยว <laughs> เป๋นขนมแล้วก็ แม่เปิ้นก็เตรียมทำอาหารไปวัด อู้เถิงเรื่องคนพุทธเฮานี่นับถือแต๊ๆ เจ้า ขนาด ครอบครัวในบ้านก็ยังกั้นกั๋นนะฮะ บ่ค่อยได้กิ๋นจิ๊นกิ๋นป๋ากั๋นหรอก แต่เวลาทำบุญเปิ้นก็เอาจิ๊นเอาป๋าไปวัดเจ้า ตังค์บ่มี แต่ก็ไปวัดก็เอาไปใส่ขันดอกใส่บาตร แล้วก็วันสังขารล่องก็ตักน้ำใส่หม้อใส่ไห กวาดบ้านถูบ้าน ก็บ้านฟากนะเจ้า บ้านไม้ไผ่ กวาดบ้านถูบ้าน กวาดขี้เหงื่อ เผานี่จะเป๋นงานของอี่ป้อนะเจ้า ป้อเปิ้นชอบเผา <laughs> สมัยก่อนถ้าข้างซุปเปอร์นี่ไฟยอกๆ นี่ฝีมือป้อหมดเลย <laughs> แต่สมัยก่อนมันก็บ่มีบ้านมีจองเนาะ คนเฒ่าเปิ้นย่ำ กว่าจะได้ไปเล่นน้ำก็ขวายบ่าย แต่เฮาเนี่ย โอ้โห เป๋นละอ่อนนี่ จะไปละ ข้าไปละ ก็ยังว่านะ เล่นน้ำแต่ก่อนก็บ่ใจ้สะดวกสบายเหมือนละอ่อนบ่าเดี่ยว ละอ่อนบ่าเดี่ยวเปิ้นมีน้ำประปา มีปั๊ม รุ่นเฮานี่ปู๊น หน้าวัดกองทรายนี่ บ้านเฮาอยู่หน้าวัด อยู่ฝั่งดอนจืน เฮาก็เล่นอยู่หน้าบ้าน ก็ล่นไปตักน้ำ เอาน้ำพุน้อยนะเจ้า ล่นไปตักน้ำปะปากต่อวะ หน้าน้ำเหมืองหน้าวัดอะเจ้า กุดแล้วก็ล่น ล่นหดเปิ้น หะเปิ้น หมดแล้วก็ล่นไปตักแหม ได้มาก็สาดเปิ้นแหม โอ้ เมื่อคืนมาก็สลบเลยเจ้า อันคนเฒ่าคนแก่เปิ้นก็ว่า เมื่อคืนมึงเต๊อะ มึงตึงนอนเสื่อมแต๊ลอ นอนเสื่อม เสื่อมน้ำเนี่ยมันจะฮ้อนเจ้า มันจะนอนฟาดแข้งฟาดขา ขะล่มต้มตำ <laughs> รุ่นบุกเบิกเนาะ อ่อนบ่าเดี่ยวก็สบาย มีพร้อม มีน้ำประปา มีน้ำหื้อเล่น สมัยก่อนนี่ปะ อยู่ตี้ไหนก็ตัดน้ำก็เอาตัดหั้นนะเจ้า น้ำบวกขี้ควายอย่างพ่องก็มี <laughs> วันนี้ก็ยังบ่ฮ้อนเจ้า ถ้าฮ้อนทนบ่ไหวก็เข้าห้อง วันนี้มีงาน กวาดห้องถูห้องนิดหน่อย แต่เท่าใดก็เท่านั้น เดี๋ยวลูกตื่นมาก็ไปแอ่วหน้อย เดี๋ยว 4 โมง 4 โมงป๋าย แฟนเปิ้นก็ออกมาละ ไปทำงาน เลิกงาน ขึ้นล่องน้อยแล้วก็จะมาอยู่หน้าวัด บ้านหลาน <laughs> สวัสดีเจ้า บ้านน้องสาว ลูกของอา บ้านลูกของอา บ้านหลาน ลูกปี้สาวคนเก๊า สมัยก่อนข้าเจ้าก็อยู่กั๋นหั้นหมดอะเจ้า มาอยู่ดอนจืน มาซื้อตี้นี่ก็กี่ปี๋ละ ตั้งแต่อายุ 24 เจ้า บ่าเดี่ยวนี้ 71 ย่าง 72 ย่าง 71 แล้วเจ้า หรือว่า 71 ครบแล้วบ่ฮู้นะเนี่ย เดี๋ยวเงินเดือนก็ขึ้นละ <laughs> เงินเดือนคนเฒ่า <laughs> โอเคเจ้า สวัสดีปี๋ใหม่นะเจ้า เล่นน้ำปี๋ใหม่กั๋นหื้อม่วนนะเจ้า ปี๋ใหม่นี่ก็ คิดว่าปี๋นี้เป๋นปี๋ตี้ดีเนาะ มีชีวิตชีวา เศรษฐกิจก็คงจะดีขึ้นนะเจ้า สงกรานต์ปี๋นี้เจียงใหม่ก็ โอ้โห เงินสะพัดเจ้า ถ้าจะหลายร้อยล้านพ่องเนาะ <laughs> สวัสดีเจ้า ขอหื้อสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวย สู้ๆ นะเจ้า